ตอนนั้นจอห์นเทอร์รี่เนี่ยเขาอยากเป็นฮีโร่นะครับโอ้โหฉะนั้นของมาเกเลเล่นะครับอดีตกองกลางของเชลซีก็แฉว่าจอห์นเทอร์รี่เนี่ยแซงคิวยิงจุดโทษก่อนลื่นล้มนะครับ ในเกม UCL ชิงชนะเลิศกับแมนยูปี 2008 นะครับก็ย้อนความกันหน่อยเนาะ มาดูกันหน่อยครับสำหรับข่าวสารนี้ก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรนะ ฉะนั้นของมากิเลเล่นะครับผมอดีตกองกลางเชลซีเปิดเผยว่าจอห์นเทอร์รี่อดีตกัปตันทีมเชลซีเนี่ยแซงคิวยิงจุดโทษอันเลื่องลือนะครับผมในเกมพ่ายแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศเมื่อปี 2008 หลังจากเสมอกัน 1-1 ในช่วงต่อเวลาพิเศษครับมาถึงการโดนจุดโทษซึ่งจอห์นเทอร์รี่ครับยิงคนที่ 5 ก่อนลื่นแล้วซัดไปชนเสาทำให้ต้องเข้าสู่การ sudden death นะครับผม ซึ่งนิโคล่าอาเกียกาครับยิงคนที่ 7 พลาดไปส่งแชมป์ให้กับปีศาจแดงแมนยูนะครับ มาเกเลเล่เนี่ยบอกว่า JT ครับหรือว่าจอห์นเทอร์รี่เนี่ยพยายามอยากเป็นฮีโร่เลยขอยิงคนสุดท้ายทั้งที่ก่อนหน้านั้นน่ะมีคน มาคุยกันละตกลงยิงเอาไว้แล้วครับตกลงคนยิงเอาไว้แล้วแล้วว่าเป็น ซาโลมอนนะครับซาโลมอนกาโลที่ต้องขยับมายิงคนที่6จากนั้นของมาเกเลเล่บอกว่า หลังจบเกมห้องแต่งตัวร้อนเป็นไฟเลยล่ะไม่มีความสุขอะไรทั้งนั้นเป็นสถานที่ที่น่าเศร้ามาก เราทำความผิดพลาดครั้งใหญ่ก่อนยิงจุดโทษเรามีคำสั่งที่นักเตะและผู้จัดการทีมเห็นชอบกันแล้วแต่มันมาเปลี่ยนเอาในนาทีสุดท้าย มันน่าจะเป็นซาโลมอนกาลูที่ยิงจุดโทษสุดท้ายแต่จอห์นเทอรี่ฉวยโอกาสไปจากเขาผมคิดว่าเราแพ้การแข่งขันเพราะบางทีฟุตบอลมันก็โหดร้ายและหากคุณไม่ทำสิ่งต่างๆอย่างเหมาะสมเนี่ยคุณก็จะโดนลงโทษ ตอนที่เขายิงจุดโทษพลาดผมโมโหสุดๆเลยเพราะมันคือโอกาสที่ผมรู้ดีว่านักเตะหนุ่มอีกมากมายจะไม่ได้รับ ผมเคยได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกก่อนหน้านี้มาแล้วแต่ในตอนนี้จอห์นเทอร์รี่ต้องเป็นผู้นำและทำในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทีม เขาไม่ได้ทำให้เรามั่นใจเลยว่าเราจะได้ถ้วยรางวัลเขาพยายามเป็นฮีโร่แต่เขาก็น่าจะเป็นฮีโร่ได้อยู่แล้วเพราะเขาจะได้ชูถ้วยรางวัล แต่เขาขอเป็นฮีโร่ มาแซงคิวยิงจุดโทษก่อนจะไปลื่นนะครับในการชิงชนะเลิศกับแมนยูในปี 2008 สำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ในตอนนั้นทุกคนคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ มาดูข่าวสารของเทรนต์อาร์โนอีกทีหนึ่งนะครับอาร์เซนเวนเกอร์นะครับแฉครับว่าเรอัลมาดริดตามจีบเทรนต์อาร์โนมานานแล้วลิเวอร์พูลรู้หรือเปล่า จากนั้นของอาร์เซนเวนเกอร์ครับตำนานกุนซือเชื่อว่าเรอัลมาดริดเนี่ยทาบทามเทรนต์อาร์โนเนี่ยแบ็คขวาของลิเวอร์พูลมานานแล้วก่อนใกล้จะประสบความสำเร็จในซัมเมอร์นี้ เทรนต์อาร์โนออกมายืนยันว่าจะอำลาแอนฟิลด์หลังหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ครับและสื่อทุกสำนักก็รายงานว่าเขาจะย้ายไปซานติอาโกเบร์นาเบวเล่นกับเรอัลมาดริด อาร์เซนเวนเกอร์ครับมีโอกาสได้พูดประเด็นของเทรนต์เวนเกอร์บอกว่า ผมเชื่อว่าการย้ายทีมของเทรนต์อาร์โนแสดงให้เห็นแนวโน้มใหม่ของวงการมันไม่มีการซื้อขายสำหรับนักเตะชื่อดังอีกต่อไป พวกเขาจะลุยตอนที่นักเตะหมดสัญญาเพราะค่าเหนื่อยแพงมากคุณไม่สามารถจ่ายเงินซื้อได้อีกต่อไป ดังนั้นสิ่งที่สโมสรใหญ่ๆจะทำคืออะไรพวกเขาพูดก่อนหมดสัญญาสัก2ปีนะว่าเราอยากจะซื้อนายเราจะให้เงินเดือนนายเท่านี้และเราจะพยายามยื่นข้อเสนอให้สโมสรของนาย หากมันไม่ work พวกเขาก็จะกลับมาในปีหน้าหากไม่ได้พวกเขาก็จะเอาคุณไปแบบฟรีๆนั่นคือสิ่งที่พวกเขาทำกับเอ็มบัปเป้เหมือนกัน เมื่อถูกบี้ถามว่าเรอัลมาดริดติดต่อหาเทรนต์อาร์โนแบบไม่เป็นทางการไปก่อนหรือเปล่าเวนเกอร์ยิ้มแล้วตอบบอกว่า เรอัลมาดริดทาบทามเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนมานานมากแล้วนะ นี่คือการเปิดใจนะครับของทางอาร์เซนเวนเกอร์นะครับอดีตกุนซือของอาร์เซนอลบอกว่า รู้หรือเปล่าลิเวอร์พูลทางด้านของเรอัลมาดริดเนี่ยจีบเทรนต์อาร์โนมานานแล้วนะ จีบมานานมากแล้วด้วยนะครับจนจะประสบความสำเร็จในเร็ววันนี้นะครับสำหรับสถานการณ์ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนหลายคนก็โหมเลยครับว่าเขาจะไปอยู่เรอัลมาดริด ประมาณ 90% ครับ ที่ปลายทางต่อไปคือเรอัลมาดริดนะครับ ปล่อยได้ไงล่ะฉะนั้นของรูเบน อโมริมครับลั่นว่าต้องรั้งบรูโน่อยู่แมนยูต่อไปเพราะเป็นคนสำคัญ รูเบน อโมริมครับยืนยันว่าไม่มีทางปล่อยตัวบรูโน่ เฟอร์นันเดสให้ย้ายออกจากแมนยูเด็ดขาดหลังบอกว่าพวกเขาจะเป็นต้องรั้งหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดเอาไว้ มีรายงานบอกว่าอัลฮิลาลสนใจในตัวบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับซึ่งอโมริมบอกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกที่สโมสรอื่นให้ความสนใจในตัวนักเตะอย่างบรูโน่ ดาวเตะวัย 30 ปีอย่างบรูโน่ทำไป 19 ประตูกับ 18 แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ยังเป็นดาวซัลโวนะร่วมอีกในยูโรปาลีกนะทำให้เขากลายเป็นข่าวกับทีมจากซาอุดิอาระเบีย อย่างไรก็ตามครับบรูโน่ที่เหลือสัญญากับแมนยูอีก 2 ปีนั้นก็ยังเป็นคนสำคัญของแมนยูแล้วก็บรูโน่เองยืนยันว่าอยากเก็บนักเตะ ฉะนั้นอโมริมยืนยันว่าอยากเก็บนักเตะในระดับนี้เอาไว้นะครับอโมริมก็กล่าวครับบอกว่า ผมคิดว่าเป็นเรื่องง่ายที่จะเข้าใจนะความสำคัญของบรูโน่ไม่ใช่เพียงแค่สถิติเท่านั้นแต่รวมถึงวิธีการเล่นของเขาความสำคัญที่เขามีระหว่างที่เขาอยู่กับทีมมา 5 ปีบรูโน่เป็นนักเตะระดับท็อปเราต้องการนักเตะระดับท็อปเขาคือผู้นำเขาคือกัปตันทีมดังนั้นเขาสำคัญมากๆเป็นเรื่องปกติที่หลายสโมสรอยากได้นักเตะแบบบรูโน่ กานาโชเหมือนคนอื่นๆ แต่เราอยากรั้งนักเตะเหล่านี้เอาไว้เพราะเขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดและชัดเจนว่าบรูโน่คือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของเราดังนั้นความคิดของเราไม่เปลี่ยนไปหรอกเราอยากให้บรูโน่อยู่กับทีมต่อไปบรูโน่นะครับมีโอกาสช่วยแมนยูคว้าแชมป์ยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้หลังบุกไปชนะแอตเลติกบิลเบามาก่อน 3-0 ในรอบรองชนะเลิศนัดแรกนัดที่ 2 เดี๋ยวกลับมาเล่นในบ้านเดี๋ยวรู้กันว่าจะเป็นยังไงเนาะ ไปทิ้งทวนกันที่ข่าวสารของลูคัส ปาเกต้านะครับ โอ้ตอนนี้สภาพจิตใจน่าจะเหลวแหลกนะครับเวสต์แฮมกังวลสภาพจิตใจของปาเกต้าไม่พร้อมลงนัดที่เหลือนะครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็นกังวลว่าลูคัส ปาเกต้าอาจจะมีสภาพจิตใจที่ไม่พร้อมสำหรับการลงสนามใน 3 นัดที่เหลือของฤดูกาลนี้จากเหตุการณ์ที่เขาร้องไห้หลังโดนใบเหลือง เวสต์แฮมเป็นกังวลมากขึ้นเรื่อยๆว่าปาเกต้าครับพบกับความตึงเครียดจากคดีที่กล่าวหาว่าเขาเนี่ยจงใจโดนใบเหลืองเพื่อการพนัน เพื่อนร่วมทีมหลายคนเป็นกังวลกับแข้งทีมชาติบราซิลอย่างปาเกต้ามากๆที่ร้องไห้หลังจากโดนใบเหลืองในเกมที่พวกเขาเสมอกับสเปอร์ไป1-1 จารอดโบเว่นกัปตันทีมของ เวสต์แฮมและก็ไมเคิลโอลิเวอร์ครับผู้ตัดสินในเกมนั้นต้องปลอบใจปาเกต้าหลังจากเขาได้รับใบเหลืองเพราะการเข้าปะทะกับไมกี้มัวก่อนที่เขาจะโดนเปลี่ยนตัวออกในอีก5นาทีให้หลังจากนั้น พอจบเกมนั้นนะครับแกรมพอตเตอร์กุนซือของเวสต์แฮมเองก็ระบุว่าสาเหตุที่ปาเกต้าร้องไห้มานั้น มาจากผลงานอันน่าผิดหวังของเวสต์แฮมที่รั้งอันดับ17ในตารางนะครับ ถึงอย่างนั้นนะครับคนใหญ่คนโตของเวสต์แฮมเป็นกังวลว่าการกระทำของปาเกต้าคือสัญญาณบ่งบอกว่าคดีเรื่องจงใจโดนใบเหลืองส่งผลกระทบกับเขามากๆและควรพิจารณาพักปาเกต้าในช่วงที่เหลือของฤดูกาล เดอะเทเลกราฟรายงานว่าคดีของปาเกต้ากลับมาดำเนินต่อหลังหยุดไปช่วงหนึ่งและการพิจารณาน่าจะสิ้นสุดลงในสัปดาห์หน้า จากนั้นจะมีการ ประมวลผลนะครับการตัดสินใจในอีก 4-5 สัปดาห์ให้หลังโดยที่อาจจะ delay ออกไปอีกหากปาเกต้าถูกตัดสินว่ามีความผิดและจะไปต้องพิจารณาบทลงโทษนะครับ ปาเกต้าเนี่ยถอนตัวจากทีมชาติบราซิลในเกมคัดเลือกฟุตบอลโลกเดือนก่อนเพื่อเข้ารับฟังการพิจารณาแต่เขายังลงสนามให้กับเวสต์แฮมแม้มีความกังวลมาตลอดว่าคดีนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อเขา เขายังทำหน้าที่ของตัวเองอย่างมืออาชีพและลงซ้อมกับเวสต์แฮมตามปกติแต่ฟอร์มของเขาก็ยังคงขึ้นขึ้นลงๆนะครับ แกรมพอตเตอร์ต้องตัดสินใจว่าจะให้ปาเกต้าลงสนามใน3เกมสุดท้ายของฤดูกาลหรือไม่ซึ่งพวกเขาไม่มีอะไรให้ลุ้นมากแล้วนอกเหนือจากการทำอันดับให้ดีขึ้นนะครับ ก็รอดูแล้วกันครับเอาใจช่วยเรื่องของสภาพจิตใจของลูคัส ปาเกต้าอยากให้กลับมาดีวันดีคืนนะครับอยากให้กลับมาเล่นฟุตบอลอย่างมีความสุข อย่าไปซีเรียสเรื่องนั้นเยอะนะครับเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะผ่านไปเอาใจช่วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารในรอบดึกนะครับพี่น้องเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆเอามาอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบต่อเนื่องครับเอามาอัปเดตให้ฟังแบบยาวๆ